แต่งตัวสวย เดี๋ยวหายแล้วจะส่งประกวดมิสแกรนด์ มิสแกรนด์พระปิ่นห้า นั่นเก่งละเก่งละ นี่เก่งละ ถ้าเลี้ยงเดี่ยวๆนี่คือ น้องจะคอยกลัวคนอื่นตลอดจะไม่พูดไม่คุยไม่อะไรทั้งสิ้น ต้องให้อยู่กับคนอื่น พี่รับเงินไปละ ไปหาเล่น ถ้าใช้คอได้ดีขึ้น คอยนวดเนี่ยกำลังจะเดิน เดินที่นิ่มๆจะได้ล้มไม่เจ็บ จะเดินวนอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เดินวนเนี่ย เดินยังหาจุดหมายไม่ได้ ยุงเข้าบ้านตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วก็จะวนลักษณะจะวนแบบเนี้ย มองแมว มองแมวเดิน ไปฉี่ไหมลูก ไปฉี่ไหมแม่พาไปฉี่ปะ โอ้ยเก่งเก่งโอ้เก่งเก่ง เอ้ยเก่งเก่ง เก่งเก่งอยากจะเดินไปหาเขาแต่ก็ยังวนๆ แม่ไม่ได้ทรมานนะแต่แม่จะให้เขาเดินเองตลอด เขาอยากไปไหนแม่ก็ต้องปล่อยให้เขาเดิน แต่เราต้องคอยสังเกต ไม่ให้เขาเจ็บตัวน้อยที่สุด รับเงินอย่าทำน้องนะคะ น้องไม่รู้เรื่องนะคะ น้องเต้นลีลาศค่ะลูก เต้นลีลาศให้รับเงินดูเฉยๆนะคะ ห้ามทำน้องนะคะ แม่ต้องอธิบายเนาะเขาเดินวนนี่คือไม่ได้แกล้งนะแต่ว่าอยากให้เขาเดินอยากให้เขาเก่งๆนะอยากให้เขาตั้งสติ ถ้าไม่ปล่อยให้เขาทำอะไรเองเลยเนี่ยเขาก็จะทำไม่เป็นเลยสักอย่าง อันนี้ พี่เป๋าเต็ม อย่าไปหาพี่เขาลูก พี่เป๋าเต็มเขาดุ โมโหกันละ โมโหกันละมาหาแม่มาแม่อุ้ม ท่าทางจะเหนื่อยแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวหอบ ขออุ้มเขาก่อนนะคะ